สงครามนโปเลียนนะครับครอบครัว Rothschild กำไรมากขึ้นจากการลงทุนเพียงแค่ 20,000 ปอนด์ พอผ่านไป 17 ปีในความขัดแย้งในยุโรปที่เกิดสงครามเขาร่ำรวยขึ้นมาที่ 50 ล้านปอนด์กำไรเป็นกี่หมื่นเท่า แล้วในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเขาควบคุมระบบการเงินโลกทั้งหมดเลยด้วยการสร้าง IMF และ World Bank ขึ้นมา อย่างกรณีที่เราคุยไปเมื่อสักครู่เนี่ยว่าในที่สุดฝรั่งเศสจะแก้ปัญหาประเทศตัวเองไม่ได้ จนกระทั่งให้ IMF มาเขียนกฎหมายใหม่ให้กับฝรั่งเศส เพราะเราถูกสะกดจิตจากข่าวไง
ค่ะเราก็จะมีความกลัวอยู่เสมอ
โลกจะขับดันด้วยความหวังและความกลัวดังนั้นเราก็ต้องบริหารความหวังและความกลัวยังไง
ค่ะ โอเคเราจะรอดได้ยังไงจากสิ่งที่อาจจะเป็นความเลวร้ายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเราจะคว้าโอกาสจากมันได้ยังไง
เราไม่มองว่ารอดนะคุณกีตาร์ เราต้องมองว่าเราจะเอาชนะในเกมนี้ยังไง แล้วรอบแบบนี้คุณกีตาร์100 ปีมีหนหนึ่ง
ดังนั้นคือมันมีระบบเศรษฐกิจระบบการค้าระบบเงินหมุนเวียนอยู่เบื้องหลังทุกๆสงครามมีต้นทุน
หมุนเวียนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ทุกคน
และทุกๆสงครามมีกำไร
มีกำไรแล้วกำไรมากด้วย ยกตัวอย่างอย่างเช่น สงครามนโปเลียนนะครับครอบครัว Rothschild กำไรมากขึ้นจากการลงทุนเพียงแค่ 20,000 ปอนด์ นะครับเมื่อ200 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะลงทุนครั้งแรกเนี่ย 20,000 ปอนด์ พอผ่านไป 17 ปีในความขัดแย้งในยุโรปที่เกิดสงครามเขาร่ำรวยขึ้นมาที่ 50 ล้านปอนด์ กำไรเป็นกี่หมื่นเท่า แล้วในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเขาควบคุมระบบการเงินโลกทั้งหมดเลยด้วยการสร้าง IMF และ World Bank ขึ้นมา อย่างกรณีที่เราคุยไปเมื่อสักครู่เนี่ยว่าในที่สุดฝรั่งเศสจะแก้ปัญหาประเทศตัวเองไม่ได้ จนกระทั่งให้ IMF มาเขียนกฎหมายใหม่ให้กับฝรั่งเศส ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในไม่ช้าจากนี้
ค่ะ ดังนั้นคือมันจะเกิดขึ้นเมื่อ มีการ reset มันจะต้องมีการรื้อล้างสร้างใหม่แล้วก็คือสร้างระบบความมั่งคั่งใหม่สร้างระบบนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่
การ สร้างใหม่ ใช่
วิถีใหม่แล้วก็ระเบียบใหม่ของโลก
แล้วผมก็จะบอกทุกท่านด้วยนะครับว่า ถ้าเราเข้าใจคำว่าวิกฤตคือโอกาสผมจะถามว่าวิกฤตคืออะไร และโอกาสคืออะไร เมื่อสักครู่เนี่ยบอกไปว่าในวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ย พวกอีลิทที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย โตขึ้นเป็น 50,000 เท่า แล้วทุกๆ100 ปีอ่ะเขาโตขึ้นแบบเนี้ย คำถามทำไมเราไม่เรียนรู้ว่าวิกฤตครั้งนี้คืออะไร แล้วโอกาสอยู่ตรงไหนแล้วเราคิดแบบที่กลุ่ม elite เขาคิดอะที่ทุกคนจะมา วิพากษ์วิจารณ์ผมว่าเป็น conspiracy เนี่ย แต่คุณกีตาร์จะเห็นใช่ไหมว่า2ปีที่คุยกันบริษัทที่ผมแนะนำเนี่ยไม่ใช่โตแบบ 10-20% มันโต 5-6 เท่าตลอดเวลา เพราะเราเข้าใจว่าวิกฤตมันคืออะไรแล้วมันก็คือกำลังจะไปสู่โลกไหน ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยโอกาสที่จะโตแบบเป็นร้อยเป็นหลายร้อยเท่าเนี่ยมันอยู่ในช่วง10ปีตรงนี้เพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณบอกเอ้ยน่ากลัวเราเก็บเงินไว้ดีกว่าเก็บเงินไว้อะแล้วถ้า inflation มันขึ้นปุ๊บเงินคุณเสื่อมทันทีเลยนะ นี่ก็ยิ่งอันตรายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องเรียนรู้ในเวลานี้คือเรียนรู้ว่าวิกฤตมันคืออะไรแล้วเราจะใช้โอกาสจากตรงไหน
ค่ะ
แล้วรอบแบบนี้คุณกีตาร์100 ปีมีหนหนึ่ง
ดังนั้นคือถ้าบอกว่านี่คือวิกฤตครั้งรุนแรงของโลกมากกว่า100 ปีมันก็คือโอกาสใหญ่รอบ100 ปี
รอบ100 ปีเหมือนกัน
ดังนั้นคือสำคัญมากค่ะอาจารย์ที่เราจะต้องเข้าใจวิกฤตนะคะเราไม่ได้มาพูดให้ทุกคนมีแต่มุมมองของความกลัวแล้วก็ความหวาดหวั่นนะคะแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกไว้ว่าคือถ้าเรารู้ว่าระบบเป็นยังไง
เป็นยังไง
วิกฤตเป็นยังไงแล้วเราก็ศึกษามันและเราก็มองว่าโอเคเราจะรอดได้ยังไงจากสิ่งที่อาจจะเป็นความเลวร้ายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเราจะคว้าโอกาสจากมันได้ยังไง
เราไม่มองว่ารอดนะคุณกีตาร์ เราต้องมองว่าเราจะเอาชนะในเกมนี้ยังไง ทั้งหมดมันคือเกม เราต้องคิดแบบผมในคนรวยในโลกจะมี2แบบ แบบที่เศรษฐีเมืองไทยอะไรเนี้ยเขาจะเรียกเป็น
ค่ะ
ultra wealth แต่คนที่ควบคุมโลกเนี่ยเขาเรียกพวก elite พวก elite เนี่ยเราต้องเรียนรู้ให้ได้ว่าเขากำลังคิดอะไร ทำไมเจมี่เดมอนมาพูดแบบว่าก็เห็นแมงสาบตัวหนึ่งแสดงว่ามีหลายตัวแล้วทุกคนพูดถึงเป็นเดือนเลย
ค่ะ
เพราะนี่ไงคือคนคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่ม elite แล้วเขาสามารถที่จะบอกว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นแบบมีนัยยะขึ้นมาแล้วโลกทั้งโลกก็ต้องฟังที่เวลาคนแบบนี้พูดเนี่ย
elite ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยหมายถึง กลุ่มตระกูลคนที่เป็นคนร่ำรวยมั่งคั่งมี
กลุ่มเครือข่าย ใช่
power เป็น super power ของโลก
เป็น superpower ของโลกแล้วเราเรียนรู้ว่าเขาคิดอะไรแล้วเขากำลังทำอะไรอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมครับเหมือนกับตอนนี้ ในฝรั่งเศสกำลังโจมตี เอมานูเอลมาครองว่าทำเศรษฐกิจล่ม
ค่ะ
เพราะว่าให้ประโยชน์กับ Rothschild เพราะว่า มาครองคือคนของ Rothschild Bank ที่เข้ามาบริหารประเทศ
ค่ะ
อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเราต้องเข้าใจว่าในวิกฤตตรงนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรมันมีอะไรเกิดขึ้นคุณกีตาร์ทำข่าวตอนที่ประเทศกรีซเนี่ย จำอารมณ์ตัวเองตอนนั้นได้ไหมครับ
ช่วงที่เป็นเรื่องวิกฤตหนี้ยูโรโซนประเทศกรีซจะล่มสลาย
ในกรีซ ปีนี้กรีซให้ผลตอบแทน 40% ตลาดหุ้น
คนละภาพกับวันนั้นเลยนะคะหนังคนละม้วนเลยนะคะ
ใช
วันนั้นคือ่เราคิดว่ากรีซจะโดนเตะออกจากยูโรโซนแล้วก็จะล่มสลาย
เพราะเราถูกสะกดจิตจากข่าวไง
ค่ะเราก็จะมีความกลัวอยู่เสมอมีความไม่มั่นใจแล้วก็มีความหวาดผวากับสิ่งที่จะเป็นเหมือนกับวิกฤตอยู่เสมอ
เรา โลกจะขับดันด้วยความหวังและความกลัวดังนั้นเราก็ต้องบริหารความหวังและความกลัวยังไงแต่ถ้าเราอยู่เหนือความหวังและความกลัวเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
อ๋อขบวนการมันเป็นแบบนี้1 2 3 4แล้วมันก็เกิด repeat repeat ซ้ำแล้วซ้ำอีกทำไมเราไม่ลงตรงนั้น เมื่อกี้ผมพูดถึงตลาดหุ้นกรีซใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าวันนั้นคุณกีตาร์ซื้อบอนด์ของกรีซเนี่ยราคา100ขาย5ยูโร
ค่ะ
กำไร20เท่าทันทีเลย
แต่แน่นอนว่าวันนั้นคงไม่มีใครกล้าค่ะอาจารย์
มีครับ คนที่รู้ระบบเนี่ย เหมือนวิกฤตที่ศรีลังกา ลูกศิษย์ผมอาจารย์หาซื้อบอนด์ศรีลังกาที่ไหนดี
นั่นคือวิกฤตคือโอกาสอย่างแท้จริง
ใช่แล้วศรีลังกาก็จบแล้วไง
ค่ะ
บอนด์ก็กลับมาราคา101เหมือนเดิมจากที่เกิด default
ค่ะดังนั้นวิกฤตมันจะไม่ได้เกิดตลอดไปและความรุ่งโรจน์มันก็จะไม่เกิดตลอดไปมันจะขึ้นลง rise and fall เป็นวัฏจักร
ใช่ ใช่ ใช่ครับดังนั้นเราจะต้องเห็นแบบที่บริษัท East India Company Dutch East India Company เขียนไว้ก็คือสงครามคือการค้าและการค้าคือสงคราม
มันฟังดูเจ็บปวดแต่ว่าก็เป็นเรื่องจริงของโลกที่เราจะต้องเรียนรู้และคือถ้าถอดออกมาเป็นสิ่งที่เป็นการมองโอกาสนะคะแบบที่อาจารย์เห็นว่า
มันเป็นเรื่องที่ ใช่
superpower ของโลกเขาคิดอะไรและเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นวิกฤตสงครามความขัดแย้งแล้วก็ความปั่นป่วนอย่างรุนแรงรอบ100 ปีเนี่ยมันมีโอกาสอยู่ในสินทรัพย์อะไรเหรอคะอาจารย์
ทุกอย่างเลยฮะ และไฮไลท์ที่อยู่มากที่สุดณขนาดนี้เลยคือตลาดบอนด์
ตลาดบอลที่อาจารย์บอกว่าเกิดบอล superpower จะเกิดซูเปอร์โนวาจะเป็นต้นเหตุของ crisis
ใช่ ตลาดบอนด์ทั้งโลกเนี่ยที่มีอยู่3ล้านล้าน300ล้านล้านเหรียญเนี่ยคือโอกาสครั้งใหญ่
ค่ะ
ตลาดทองคำคริปโตผมยัง 50-50 ยังไม่กล้าคุย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตลาดหุ้น
ตั้งต้นที่ตลาดบอลก่อน อาจารย์หมายถึงบอลของอเมริกาหรือว่าบอลของที่ไหนคะคือเราต้องอยู่กับบอลประเทศที่ safe หรือว่าเราควรจะเลือกยังไงคะ
ประเทศที่เลวร้ายที่สุด 2008 วิกฤตอะไรฮะ
ซับไพรม์
แฮมเบอร์เกอร์ซับไพรม์
ค่ะ
มีการเทขาย สินทรัพย์ มากตอนนั้นโลกจะล่มสลาย
ค่ะ
แต่สตีเฟน ชวัสแมนน่ะเจ้าของ ตัวของ Blackstone นะฮะ
ค่ะ
ซื้อบ้านในอเมริกา 400,000 หลัง ภายในเวลา 2-3 สัปดาห์ กว้านซื้อทุกสัญญาโดยไม่ได้ดูบ้านเลยออก
ค่ะ
private credit มาแล้วก็เข้ามาซื้อบ้าน เพราะตอนนั้นราคาบ้านมันลดไป 40% ซึ่งบ้านในอเมริกาถ้าไม่ใช่วิกฤตขนาดนี้เนี่ยราคาบ้านมันจะไม่ลงขนาดนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันลงจนไม่มีความเสี่ยงเหลืออยู่แล้ว แล้วบางวันเนี่ย Blackstone ขายบ้านได้วันละ10,000หลังอะคุณกิต
ค่ะ
ต้องจ้าง outsource มาเพื่อทำการโอนบ้านในราคาที่ขึ้นมาจาก 40 เป็น 120
นั่นคือคว้าโอกาสจากวิกฤตขนาดแท้แต่ก็คงจะเป็นการไปซื้อมาตอนถูกมากถูกไหมคะอาจารย์
ตอนที่เทขายออกมาเลย ซื้อโดยไม่ต้องดูบ้านเลย400,000
ค่ะ
กว่าหลัง บิลกรอสเข้าไปซื้อ Mortgage Backed Security และเขารู้ระบบซื้อปรากฏว่าในปีถัดมาเขากำไรไป
ค่ะ
15% แต่ในตลาดบอล 15% กับดอกเบี้ย 0% นี่มันคือเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปขายให้ Federal Reserve
ค่ะ
ตอน Federal Reserve บอกว่าจะซื้อ Mortgage Backed Security ใน QE 3
ค่ะ แต่คือบิลกรอสนี่คือฉายา Bond King เลยค่ะอาจารย์คือถ้าเราจะดู
ใช่ฮะ
วิธีการของ Bond King แล้วเรามาใช้กับคนเราที่เป็นเราเป็นคนธรรมดาเนี่ยค่ะอาจารย์เราจะทำกำไรขนาดนั้นได้เหรอคะอาจารย์คะจังหวะดูตอนไหนแล้วก็คือวิธีการซื้อการขายเนี่ยมันควรต้องแพลนยังไง
ตอนนี้ตลาดในโลกมันเข้าถึงได้หมดเลย เข้าถึงได้หมดทุกอย่างเลย
ค่ะ
นะครับ มันมีกองทุนเยอะมากนะฮะ ไม่งั้น BlackRock เขาจะบริหารเป็นเจ้าบริษัททั้งโลกเหรอฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็เอาเงินคนอื่นมาบริหารใช่ไหมเฉพาะ
ค่ะ
shelf ของ BlackRock เนี่ยก็มีเกือบทุกอย่างแล้ว
ดังนั้นคือการซื้อสินทรัพย์ผ่านกองทุนในจังหวะที่ตลาด crash ตลาดกลัวหนักๆเป็นทางเลือกที่เราควรจะพิจารณาถ้าเรารู้แล้วว่าระบบมันเป็นยังไง
ใช่
ต้องมาจากการศึกษาอย่างละเอียดก่อนนะคะ
แล้วอีกตัวหนึ่งที่บอกว่าทางเทคโนโลยีจะมาใช่ไหมเราคุยกับคุณกีตาร์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าดูสิบริษัทควอนตัมอย่าง D-Wave ขึ้นมาจาก
ค่ะ
4-5 เหรียญใช่ไหมขึ้นมาจนเป็น
ค่ะ
40 กว่าเหรียญเนี่ยภายในเวลาปีเดียวขึ้นมา 10 เท่าไม่ได้ 10% นะขึ้นมา 10 เท่าอย่างเงี้ย นี่คือเราเห็นเทรนด์
ค่ะ
ดังนั้นในมือของเทรนด์มันก็มี ในมือของ crisis มันก็มี
ค่ะ
ในอารมณ์ที่บอกว่าเราก็ไม่มีเงินพอที่จะซื้อมันทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันก็ return กลับมาในแบบนี้ครับ
ค่ะ อีกจุดหนึ่งคือทองคำค่ะปีนี้ทองคำคือ
ครับ
performance สุดยอดบวก60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าก็ไม่วายว่าระหว่างปีเนี่ยก็ยังมีการโฟโม่ยังมีการติดดอยยังมีคนที่ซื้อแพงแล้วก็ไปขายถูกอยู่นะคะ
ครับ อ่าฮะ
คือตกลงแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์คะทองคำในปีหน้าแล้วก็ในอนาคตต่อไปเนี่ยจะเป็นสุดยอด
เดี๋ยว
asset หรือเปล่า
เรายังได้เห็นทองคำจะเป็นเบอร์หนึ่งในการที่เปลี่ยนผ่านช่วงเวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่เนี่ยว่าตอนนี้ทองคำมันขึ้นมาเกือบเกือบ 5% ซึ่งมันจะเป็น 5% ในการไป back หนี้อเมริกา
ค่ะ
แล้วถ้ามันขึ้นไป 10% เนี่ยมันจะขนาดไหน แล้วถ้ามันใช้ทฤษฎีเดียวกัน นะฮะเราจะเห็นทองคำบาทละเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ผมเอาสั้นๆก่อนที่บาทละ
ค่ะ
85,000 นี่ก่อนนะครับ
วันก่อนเห็น Next Station 75,000 ตอนนี้ไป 85,000 แล้วเหรอคะอาจารย์
อันนั้นเอาแบบไม่ต้องตื่นเต้นครับ <laughs> แต่ที่เห็นคือน่าจะตรงนั้นแต่อาจจะเจอเรื่องค่าเงินหน่อยหนึ่งค่าเงินบาทอาจจะเห็น28นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเห็น28
เงินบาทแข็งไปถึง 28
น่าจะเห็นประมาณนั้น
เพราะอะไรคะอาจารย์
ตอนนี้ดอลลาร์ต้องทำให้ตัวเองอ่อนค่าลงครับ
คือจากนโยบายของคุณทรัมป์
จากนโยบายของคุณทรัมป์ดังนั้นไม่เกี่ยวกับคริปโตไม่เกี่ยวกับเงินอะไรต่างๆเนี่ยนี่นโยบายของคุณทรัมป์อย่างเดียวที่จะต้องทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงเพราะจะต้องกลับไปเป็นประเทศที่ส่งออก เพราะฉะนั้นเขาต้องบีบให้ของในอเมริกาแพงขึ้นเพื่อที่จะคุ้มพอที่จะตั้งโรงงานใหม่ในอเมริกา
ค่ะ
นั่นคือกลยุทธ์ระยะยาว
ค่ะ